สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์และชุมชนชาว YouTube นะครับท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซ นะครับในช่วงนี้นะครับ โควิดบ้านเราก็ยัง ยังไม่สงบนะครับยังจะต้องดูแลควบคุม นะกำกับดูแลโดยภาครัฐอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ ถ้าเรา อยู่บ้านนะฮะปลูกต้นไม้ต้นไร่ไปซะก็ นะปลอดภัยทั้งเราและสังคมด้วยนะครับในคลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะมานำเสนอไม้ง่ายๆนะครับเป็นช้อนเงินช้อนทอง นะฮะเป็นไม้แบบนี้ฮะ จะปลูกในสไตล์แบบบอนไซ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่เป็นช้อนเงินช้อนทองนะฮะลงในกระถางดำ นี่ก็เลี้ยงใช้เวลาพอสมควรนะครับหลายปี นะฮะหลายปีกว่าจะได้ขนาดนี้เพราะช้อนเงินช้อนทองนั้นนะฮะ เอ่อเขาเจริญเติบโตได้ช้านั่นเองนะครับถ้าเราจะมาทำสไตล์บอนไซแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเป็นลำดับขั้นตอนง่ายๆนะฮะท่านเพียงแต่หาซื้อกระถางนะครับซื้อ เอ่อช้อนเงินช้อนทองไปแล้วก็ปลูกแบบสไตล์บอนไซนะครับเลี้ยงง่ายๆพอลงกระถาง แบนแล้วจะสวยนะฮะคนละอารมณ์เลยนะฮะอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะคนละอารมณ์เลยนะครับทีนี้ข้อเด่นของไม้กลุ่มนี้นะครับพอเรา เราควักขึ้นมาแล้วนะฮะโคนโคนในที่หมกอยู่ในดินนั้นจะสวยงามมากเลยนะตรงนี้เป็นโขดสวย นะช้อนเงินช้อนทองก็สามารถที่ทำเป็น บอนไซไม้โขดได้ในลักษณะนี้นะครับ แบบนี้ไม่ยากครับการการทำสร้างงานในกลุ่มนี้นะฮะเพียงแต่เปลี่ยนดิน นะฮะเราก็เตรียม ดินปลูกไว้นะครับ กระถางแบนๆแบบบอนไซ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะให้ดูด้านในก่อน นะครับว่าในระบบรากเขาเป็นอย่างไร เนี่ยครับ พอเราเขี่ยดู นะครับเราเราเขี่ยดูดูโขดเขาครับนะฮะ นะ จะเห็นโขดไม้โขดสวยงามเลยนะครับเป็นเป็นรากนะครับ โขด ม้วนงอเนี่ยใช้เวลาหลายปีแล้วนะฮะ เราเราดูเพียงผิวเผินนะเหมือนไม้เอ่อเป็นเพาะเมล็ดเลย นะครับแต่จริงๆแล้วเป็นไม้ชำนะฮะแต่ด้วยความที่ เอ่อเลี้ยงเลี้ยงนานนั่นเองนะครับ ใช้เวลาเลี้ยงนาน นะฮะเราเขี่ยออกก่อนนะฮะเขี่ยดินออก นะจะเห็นรากไม้โขดไม้สวยงามเลยทีเดียว นะฮะเราก็เอาโชว์ นะเป็นธรรมชาติเลยครับ นะดูสวยงามครับ นะฮะในลักษณะนี้เราก็โชว์โขดโชว์ สไตล์บอนไซเลยรากก็ไม่ต้องไปล้างนะฮะ ไม่ต้องล้างรากนะครับเราเอาดินออกนะครับเพื่อไม่ให้เขาชะงักการเจริญเติบโตไม้ทุกชนิดเลยนะครับ ถือว่าเป็นกองเสบียงเลยนะครับ ในส่วนของรากเป็นตัวหาอาหาร นะถ้าเราไปตัดออกนะครับตัดออกมากนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะชะงักการเจริญเติบโตแม้ไม่ตาย เรารอตัดในช่วงลำดับต่อไปนะฮะเปลี่ยนดินไปสักสองสามครั้งค่อยค่อยตัดก็ได้นะครับ นะผมจะโชว์โขดฝั่งนี้นะครับสวย นะฮะชัดเจนเลยนะครับแบบนี้ ดินแน่นอนครับผมใช้ใบกัมปูเลย ใบกัมปูล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ปุ๋ยอินทรีย์ทีหลังนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับไม้จะดีคือปุ๋ยอินทรีย์จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดหรือปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดก็ก็ใส่ได้แต่ให้ระมัดระวัง นะครับเวลาเราวางก็วางให้ ให้เอียงนะครับ ให้ต้นไม้เอียงเพื่อที่จะให้เห็นโขดเราจะชอบฝั่งไหนก็ได้นะฮะโชว์ได้นะฮะโชว์โขดได้ทั้งสองด้านเลย นะครับแล้วก็อัดดินเข้าไป ซึ่งระบบรากเขาก็แข็งแรงอยู่แล้วเราไม่ทำให้ตุ้มรากแตกไม่ต้องสางรากนะครับ บอกเลยไม่ต้องสางรากนะครับ นะฮะอันนี้เราเลี้ยงไว้สำหรับวางไว้เทเรสนะฮะร่มรำไรก็ได้นะฮะหรือแดดจัดก็ได้นะครับ แล้วก็เลี้ยงในคอนโด แบบนี้นะฮะ ปลูกในคอนโดไม้คอนโด นะพื้นที่จำกัดเราก็ต้องทำแบบนี้นะฮะ เวลาเรารดน้ำให้จุ่มเลยนะครับจับจุ่ม จับกระถางนี่จุ่มน้ำเลย เพื่อให้น้ำเข้าเข้าไปด้านในได้เยอะๆนะครับ นะฮะบรรจุเข้าไปนะฮะน้ำแบบนี้นะครับ ในส่วนของ ของดินนั้นจำกัดอยู่แล้วแต่ว่าเราก็เปลี่ยนดินทุกหกเดือนก็ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ พอเราเปลี่ยนดินครั้งต่อไปเราค่อยสางรากนะครับตัดรากในส่วนที่ยาวเกิน นะครับครั้งแรกนี้ผมยังไม่ตัดมากนะฮะมีตัดในส่วนที่เกินออกไปบ้างเท่านั้นนะครับ นะฮะ นะครับก็สวยงามแล้วนะครับทีนี้ก็เป็นการรดน้ำรดน้ำนี่จับจุ่มเลย เรามีกะละมัง ภาชนะรองน้ำแล้วก็จุ่มนะครับ นะครับผมใช้ใบกำปูหมักซึ่งหมักหมักโดยธรรมชาติหมักมาแล้วนะครับเราซื้อแบบ ใบกำปูสำเร็จมานะฮะหรือท่านจะไปหากวาดเอาใต้ต้นใบกำปูก็ได้ แต่ท่านก็ต้องมาหมักไว้นะฮะ รดน้ำนั่นเองนะฮะรดน้ำแล้วทิ้งไว้นะครับ กับกองปุ๋ยหมักดีๆนำมาปลูกไม้ได้ทุกชนิดนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับไม้ผล นะครับเนี่ยเราแช่ไว้เลยให้น้ำเข้าไปแทนที่อากาศในดิน นะครับจนหมดเลยนะครับแบบนี้ต้นไม้จะไม่เฉา จะไม่ชะงักการเจริญเติบโต นะครับเป็นการรดน้ำแบบจับจุ่มนะครับ ใช้กับบอนไซนี่แหละนะบอนไซจิ๋ว นะครับบางทีเรารดน้ำ น้อยๆนะฮะนิดเดียวมันก็ไม่พอความชุ่มชื้นไม้เราก็จะตาย นะครับบอกเลยนะฮะบอนไซนี่ส่วนใหญ่จะตายเพราะ เพราะเพราะน้ำนะครับน้ำไม่พอ นะครับ เนี่ยฮะเสร็จแล้วครับ เป็น ไม้ที่ ง่ายๆนะครับตามสวนไหนก็มี นะครับเราก็สามารถที่จะนำมาสร้างงานบอนไซ เก๋ๆเท่ๆง่ายๆนะครับจบทีเดียว นะครับแบบนี้ครับ นะครับก็คงจะขอสรุปอย่างนี้กันแล้วกันนะครับผมนำไม้ ชนิดนี้มาสร้างงานบอนไซด้วยเห็นว่าข้อดีประการที่หนึ่งของเขาเลยนะครับ เป็นไม้ที่ตายยากนะฮะทน เจริญเติบโตได้ดีไม่ดีสวยถึงจะช้าแต่ว่าพอเขาโตมาแล้วเขาสวยครับ นะถือว่าเป็นไม้มงคลที่พวกเรา ชอบนำมาสร้างงานนะครับปลูกในบ้าน ชื่อก็งามนามก็เพราะใครปลูกแล้วก็เขาว่าร่ำรวยนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับข้อดีของเขาตัวความโตช้านี่เลยกลายเป็นจุดเด่น ก็เลยเลี้ยงนานถ้าเลี้ยงขนาดนี้ใช้เวลานานแล้วเสร็จแล้วผิวไม้นะฮะผิวเปลือกไม้ผิวผิวเปลือกของของรากนะฮะก็จะสวย อันนี้รากสวยนะครับ อ่าก็จะมีลักษณะน้ำตาลเข้มนวล สวยนั่นเองนะครับนี่คือจุดเด่นของไม้อ่าช้อนเงินช้อนทองที่ปลูกนานๆแล้วนำมาสร้าง เป็นโขดงานบอนไซนะครับ นะฮะเนี่ยฮะผมก็ทำในลักษณะนี้นะครับ นะฮะเป็นไม้โขดนะฮะบอนไซโขดสวยงามเลยนะครับ ถ้าเรานำมา ปรุงแต่งโดยการใช้ มอสนะฮะใช้มอสมามอสดินนะครับ มา ปะหน้าผิวดินก็จะสวยขึ้นอีกนะครับเป็นไม้ง่ายๆเลี้ยงในคอนโด เลี้ยงใน พื้นที่แคบนะฮะเราไม่มีวางที่โต๊ะทำงานโต๊ะเทเรสนะครับแต่ต้องหาจานรองนะครับ เวลารดน้ำก็จับจุ่มอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ช้อนเงินช้อนทอง ในสไตล์บอนไซง่ายๆนะฮะ สวัสดีครับทุกท่านครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.